การถ่ายภาพฟิล์มกระจก เป็นเทคนิคการถ่ายภาพโบราณที่สูญหายไปนาน ถูกปลุกให้มีชีวิตขึ้นอีกครั้ง ความคลาสสิกผสมผสานแฟชั่น และการเสียดสีสังคม ถือเป็นมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพี่แอ๊ะ-ชาติฉกาจ ไวกวีครับ
ตรงนี้คืออะไรเนี่ยครับพี่
ที่วางงานครับผมก็ ที่พี่เห็นบนกระจกเนี่ยมันคือภาพที่ติดบนกระจกแต่ว่า ศัพท์เขาเรียกว่า wet plate collodion คนไทยก็เรียกว่าฟิล์มกระจกเปียก
ครับ
ทำไมต้องเรียกว่าฟิล์มกระจกเปียกเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยโลกเราไม่มีบริษัททำฟิล์มขาย
คือเทคนิคนี้ก็คือใช้กระจกเนี่ยมาเป็นฟิล์มใช่ไหมครับโอ
ใช่เพราะว่าสมัยก่อนพลาสติกยังไม่ถูกสร้างขึ้นมายุคนั้นพลาสติกยังไม่เกิด
้ ครับ ครับโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เป็นการฝั งจิตวิญญาณลงในนั้นคือถ้าเกิดให้ดูง่ายๆคือความเจ๋งของเขาคือจะเป็น positive กับ negative ในแผ่นเดียวกันเช่นสมมุติว่าเรามองตรงนี้ขาวๆอย่างเงี้ยอันนี้เราจะรู้สึกว่าเนี่ยคือ
ครับ อ๋อ นี่เรามองไม่รู้เลยว่าตาเขาเป็นยังไงครับ
negative จะเห็นเป็นอะไรใช่ป่ะแต่พอผ่านเข้ามาถึงสีดำปั๊บ
อ๋อ
ลูกค้าที่มาถ่ายก็ จะเป็นคนที่เข้าใจเรื่องคุณค่าของศิลปะอย่างเช่น
อืมอืม
มิสเตอร์กินเนสคือเจ้าของ Guinness Book บินมาถ่ายที่นี่
ครับ โอ้โห โอ้โห
ใช่มี booking มาแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็กลับบ้านเพราะบอกว่าอยากได้ภาพไว้
สุดยอดมากเลย ครับ
ติดบ้านให้คนจำว่าเป็นใครเพราะฉะนั้นตอนนั้นเลยทำให้ผมรู้สึกเลยว่า อ๋อผมไม่ได้ถ่ายรูปเพื่อความงามแล้วผมถ่ายรูปเพื่อเป็นมรดก
อืมโอ้โหมีคุณค่ามากเลยนะประวัติศาสตร์โอ้ถ้าอย่างนั้นผมอยากจะมีมรดกกับเขาบ้างครับพี่
ครับผม ก็คือจะมาบอกว่าช่วยถ่ายฟรีให้หน่อยใช่ไหมครับผมรูปนึง
ช่วยถ่ายหน่อยเรื่องเงินยังไม่ต้องคุยกันครับพี่
อ๋อเรื่องเงินเราไม่คุยกันในนี้
ใช่เรื่องเงินไม่คุยกันครับพี่
หัวไวมากเลยครับผมคนนี้ก็มาลองดูครับแต่ว่าเราจะไม่ยอมให้คุณเป็นอย่างนี้คุณต้องเป็น
<laughs> นี่ ครับ
ขุนหลวงสตาร์บัค
โอ้ยเอางั้นเลยครับพี่
หรือว่าอะไรสักอย่างคือวิธีมันเป็นร้อยกว่าปีอะจะมาแบบใส่เสื้อยืดหมวกแก๊ปได้ไงต้องมาเป็นหลวงหน่อยครับผม
เออใช่มันต้องย้อนยุคไปหน่อยนะ เออได้ได้ได้โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถ่ายภาพโดยใช้ฟิล์มกระจกกันครับว่าเขามีวิธีการถ่ายภาพกันยังไงนะครับผม
มางั้นเดี๋ยวเรามาจัดแจงกันดีกว่าครับผม ครับผม
เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
จ้ะ
ครับโหทำไมต้องมาถ่ายข้างนอกด้วยล่ะครับพี่
เพราะว่าต้องกลางแดดมากเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ย ISO มันไม่มีเหมือนฟิล์มสมัยนี้ฟิล์มสมัยนี้ก็พี่สตาร์บัคก็ได้อยู่ทันฟิล์ม100ฟิล์ม200ฟิล์ม
ครับ อ๋อครับครับ
400 ก็ค่าไวแสง
ครับ
สมัยก่อนฟิล์ม ISO -0 -17 -20 เพราะฉะนั้นแสงก็จะต้องการต่ำมากๆเพราะฉะนั้น
โอ้โห อืม
การนั่งกลางแดดก็คือทำให้ล่นระยะเวลาสมัยก่อนเขานั่งกันอาจจะประมาณ4นาที
ครับ
40วินาทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก่อนอื่นตอนใดคุณแปลงตัวเป็น
ครับ เวลาดูในหนังเนี่ยนะฮะก็จะเห็นตอนที่ฉากถ่ายรูปเนี่ยเขาก็จะใช้กล้องตัวนี้ในการถ่ายรูปเนี่ยผมเพิ่งรู้นะว่ามันเป็นฟิล์มกระจก
ผ้าคลุมพี่ ตัวใหญ่ ใช่ใช่
อืม
ไม่ถ้าในสมัยแบบพวกประมาณร.6 ร.7ก็จะเป็นฟิล์มธรรมดาแล้ว
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นร.4 ร.5เป็นกระจกแล้วแต่ยุคอีกแล้วแต่ยุคอีกนี่
ครับ อืม ข้างในมันเป็นอะไรครับขอดูหน่อยได้ไหมครับ
อีกอันหนึ่ง ข้างในใหญ่ข้างในเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรเลยกล้องผมบอกว่ามันแค่ความเป็นแค่กล่องที่มืดที่สุดกล้องมีแค่นี้เองไม่มีอะไรเลยกลไกของกล้องง่ายมาก
ผมอยากจะรู้ อ๋อ นี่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 เข้ามาดูเข้ามาดู
ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเหมือนจะง่ายเหมือนแค่คำว่าเตรียมกระจก
อ่า
แต่ไอ้คำว่าเตรียมกระจกอ่ะพี่โจก็จะมีสูตรของพี่โจอีกอ่ะเตรียมกระจกเตรียมน้ำยาตัวนี้เรียกว่าโคโลเดียน
เตรียมน้ำยา อะไรอย่างเงี้ยเนอะ อืม อืม อันนี้มีอันตรายไหมครับ โด
ถ้าสมัยก่อนก็มีไซยาไนด์เนาะมีไซยาไนด์มีอีเทอร์ที่ทำเป็นระเบิดไปเดี๋ยวเราจะไปเทข้างนอกกันเพราะว่าในนี้อันตรายมากก็เราเลยศึกษาวิทยาศาสตร์กับเรื่อง
นผิวได้ไหม อืม ครับ
โบราณคดีหรือเรื่องไสยศาสตร์ไปด้วยกันด้วยมันมาด้วยกันไงใช่ไหมอ่ะทีนี้ปั๊บวิธีการโค้ดก็ต้องใช้สมาธิมากๆเพราะว่า
ครับ ครับ เอาแปรงทาได้ไหมฮะ
ไม่ได้เพราะว่า
อืม
ISO ของฟิล์มถูกคำนวณตามความหนาของสิ่งที่เราจะโค้ด
อ๋อแปลว่ากระจกต้องเลือกด้วยว่าควรจะหนา
เนี่ยแหละ ใช่ประมาณนั้นแล้วก็วิธีการโค้ดด้วยนี่ครับเดี๋ยวดูวิธีที่หนุกสุด
บางเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
เราก็จะเอาอันนี้ออกมา แล้วก็บรรจุเข้าไปในนี้ซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องถูก modify ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีทุกอย่างมันคือการ modify มันไม่ได้เป็นของสำเร็จรูป
อ๋ออืม อืมครับ
ที่เอาไปเสียบเพื่อเป็นฟิล์มถ่ายเพราะฉะนั้นฟิล์มอันเนี้ย
อ๋อ
เซนเซอร์คือใหญ่เท่านี้
ครับก็คือฟิล์มหนึ่งอันหนึ่งรูปคือหนึ่งอัน
กระจกเปียกก็คือมันใช้เวลาได้ในระยะที่มันเปียกเท่านั้นเพราะถ้าเกิดเอาออกไปแล้วเราทำอะไรช้าแล้วแห้งก็จะเสียเลย
อืม ครับ จนกว่าเราจะกดชัตเตอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ชัตเตอร์ไม่มีกดด้วย
เหรอ
ต้องเป็นเปิดเวลาเอาเจ๋งปะล่ะ แป๊บนึงนะ
ถ้าบอกพร้อมนี่ผมนิ่งนะ
อ่ะพร้อมม อง
เอาเลยนะ
อ่ะ มองกล้องนะ1 2 1 2 3โอเคเรียบร้อย
โอ้เสร็จแล้วเหรอครับ
เพราะแดดแรงมากพี่
อ๋อโอ้โห
เดี๋ยวเราเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง
แหม มหัศจรรย์มากเลยอะ
อันนี้จะมีขั้นตอน
ดูเหมือนอากงอาแปะหรือว่าอะไร
เหมือนไหมเหมือนไหม
<laughs>
มาจากสำเภาใช่ไหมแล้วก็เอาของมาขายใช่ไหมเสือผืนหมอนใบ
เหมือน เสื่อ เมื่อก่อนก็มากับเสื่อผืนหมอนใบทุกวันนี้เหลือแค่เสื่อ <laughs> หมอนหายไปไหน แล้วนอกจากภาพแล้วเนี่ยครับมีอะไรที่มันบ่งบอกความเป็นตัวพี่ได้ไหมครับ
ผมว่าจริงๆแล้ว คนที่เขาหลายคนที่ติดตามผมที่ไม่ใช่ช่างภาพทุกคนที่เป็นเพื่อนที่ยังอยู่ทุกวันนี้สิ่งที่ผมว่าสิ่งเดียวที่ผมส่งถึงเขาได้คือการสู้ชีวิต
อ
คือคืวามมุ่งมั่นการทำงานหนัก
ม ครับ
การไม่ยุ่งเรื่องของใคร
ครับ
อะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าถ้าจะให้จดจำผมคือจดจำคนที่ ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก แทบเป็นแทบตายจนสุดชีวิตนะครับผมว่านั่นคือสิ่งที่คนหลายๆคนเห็นผมคือ
อืม อืม
หลายๆคนชอบพูดว่าแบบตาคนนั้นตาคนนี้เปลี่ยนตลอดเลยไม่เห็นนั่นเลย
อืมครับ
แต่ผมรู้สึกว่าแบบ ผมเปลี่ยนตลอดเลยคือเมื่อ 5-6 ปี 7 ปีที่แล้วเราทำ around me เราถ่ายรูปแบบนี้เราตรวจเปลี่ยนมาแบบนี้แบบนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นข้อเด่นของผมที่ทำมาวันนี้คือผมไม่เคยปฏิเสธโอกาส
อืมครับ
หลายๆคนจะมีอคติกับแบบว่าอย่างสมมุติเอาตรงๆเราเรียน fine art มาเพื่อน fine art เราก็จะไม่ชอบวงการโฆษณาเพราะว่าแบบมัน commercial มันไม่ศิลป์ใช่ไหม
อ๋อมันทำเพื่อธุรกิจใช่ไหมฮะ
แต่เราก็เลยเหยียบไปทำแต่เราไม่รู้หรอกว่าการเหยียบไปเราทำนั้นมันก็พาโอกาสอื่นที่เกี่ยวกับศิลปะวนกลับมาหาเรา
อืม อืม ครับ
เราก็ไปเจอ collector ในวงการมันคือเรารู้สึกว่า
ครับ
โอกาสเนี่ยหลายๆคนรอมันแต่ผมเชื่อว่าโอกาส มันอยู่รอบตัวเราแล้วเราสร้างมันได้ตลอดเวลา
ครับ
ผมว่าไอ้สิ่งที่ผมทำตลอดคือการพัฒนาตัวเอง
ครับอืม
ผมไม่หยุดผมไม่เชื่อกับสิ่งที่คนมอบให้ผมว่าไอ้นี่มันพอแล้วไอ้นี่มันเจ๋งแล้วหรือไอ้นี่มันเลวอยู่คือเราไม่ได้อยู่บนคำตัดสินของใครครับผมว่าเราพัฒนาตัวเองอย่างเดียว
อืม ครับผมวันนี้ได้ฟังพี่มาผมก็รู้สึกว่า ได้เห็นมุมมองทางความคิดนะครับแล้วก็ได้เห็นภาพถ่ายด้วยแล้วก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันบ่งบอกความเป็นตัวพี่แบบชัดเจนเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แอ๊ะมากเลยนะครับผม
ขอบคุณมากเลยครับผมพี่บาครับยินดีมากครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ยินดีครับผมไว้
ครับ